สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับเจอกันเช่นเคยครับบ่ายๆแบบนี้มีเรื่องราวที่จะมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าว เรื่องของ UNESCO นะครับประกาศให้ดอยเชียงดาวเนี่ยเป็นพื้นที่สงวน ชีวมณฑลแห่งใหม่ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่าง อีกอย่างหนึ่งของคนไทยเรามากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้ไปพูดคุยกับคุณทิพวรรณเศรษฐพันธ์ผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศกองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสิน เรื่องของโครงการ Virtual Tour นะครับเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี 9 เส้นทางมรดกวัฒนธรรมวิถีไทยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวรงค์แสงเมืองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิสาหกิจชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสิน ตู้นิรภัยและออมสินต่อยอดการออมนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็เพียงแค่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือจะส่งมาทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยการพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษ ให้กับท่านผู้โชคดีนะครับเมื่อถึงช่วงของ กิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า แคมเปญนี้ก็จะมีสินเชื่อบ้านหรือว่ารีไฟแนนซ์ให้บริการกับลูกค้านะครับโดยลูกค้าที่จะรีไฟแนนซ์จะได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมอีกนะครับโดยสินเชื่อเพิ่มเติมที่ว่านี้ ไม่เกิน5ล้านบาทนะครับไม่เกิน5ล้านบาททวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ซึ่งจะมีสินเชื่อบ้านสามารถที่จะทำรีไฟแนนซ์ได้นะครับโดยลูกค้าที่เข้าในโครงการรีไฟแนนซ์จะได้รับสิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มอีกนะครับสูงสุดไม่เกิน5ล้านบาทนะครับสูงสุดไม่เกิน5ล้านบาทนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าแคมเปญกู้ปีนี้ออกปีหน้าขออภัยครับกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับซึ่งธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญนี้มาเพื่อเป็นสินเชื่อบ้าน แล้วก็การรีไฟแนนซ์ให้กับลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าที่จะรีไฟแนนซ์จะได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งคำถามคือว่าสินเชื่อเพิ่มเติมที่ว่านี้ มีสิทธิ์ที่จะขอได้สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่นะครับสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่15กันยายนเมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอแสดงความยินดีกับคุณสุภัตราทองหวานนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ก็จะมีสินเชื่อบ้านนะครับเพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือว่าการรีไฟแนนซ์ มีให้เลือกทั้งแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย นาน9เดือนนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งคือการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน6เดือน ลูกค้าที่รีไฟแนนซ์นะครับใน สินเชื่อทั้งสองประเภทนี้ก็จะได้สิทธิ์ในการ ขอสินเชื่อเพิ่มเติม ไม่เกิน5ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อบ้านเพื่อการซื้อการสร้าง หรือการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับโดยเป็นสินเชื่อที่จะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน6เดือนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งธนาคารก็จะไม่คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและค่าบริการสินเชื่อลูกค้าที่ จะเข้า โครงการสินเชื่อทั้งสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์นะครับจะต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำ นิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่30ธันวาคมนี้นะครับยกเว้น การรีไฟแนนซ์ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานาน9เดือนเฉพาะโปรแกรมนี้นะครับต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่29ตุลาคมนี้นะครับซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่บัดนี้หรือว่าศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินกับ www.gsb.orth หรือทาง Facebook นะครับเข้าไปที่เพจ GSB Society นะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ UNESCO ได้ประกาศให้ดอยเชียงดาวเนี่ยเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณทิพวรรณ เศรษฐพรรค์ผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศกองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณทิพวรรณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรพีพัฒน์ค่ะค่ะ
ครับ ครับขอความรู้หน่อยฮะที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณทิพวรรณครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปถึง 45 ปีเลยนะคะ
ไม่เป็นไรฮะรอได้ฮะ
คือประเทศไทยเนี่ยเราเป็นสมาชิกของตัวโครงการมนุษย์และชีวมณฑลมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ฮะ
2519 นะคะ
มนุษย์และชีวมณฑลเหรอฮะชื่อโครงการเขาอ๋อ
ใช่ ค่ะ
ครับครับครับ
ซึ่งเป็นโครงการที่เขามีเป้าหมายว่าทำอย่างไรให้มนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสอดคล้องแล้วก็กลมกลืน
ครับ
นะคะแล้วก็โดยการที่เอาพื้นที่มาพื้นที่หนึ่งเรียกว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะคะเป็นพื้นที่
ฮะ
สาธิตในการบริหารจัดการนะคะเพื่อไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะคะ
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ย ประกาศพื้นที่สงวนชีวมณฑลแล้วเนี่ย4แห่งด้วยกันแห่งสุดท้ายนะคะที่เราประกาศไปเนี่ยคือปีพ.ศ.
ครับ
2540
2540 ก็
ค่ะ
14 ปีมาแล้วโอ้24 ปีเนี่ยฮะ
24ค่ะ 20
ใช่ไหมฮะ โอ้โหนานมากเลยนะ
ค่ะ ทีนี้ทางคณะกรรมการโครงการมนุษย์และชีวมณฑลของประเทศไทยนะคะซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน
ครับ ครับ
ท่านก็เล็งเห็นว่าเราควรที่จะ ผลักดันนะคะแนวคิดของเรื่องของการจัดการพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางมากขึ้นเนื่องจากว่ามันสอดคล้องกับบริบทของการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งตอนนี้เป็นบริบทของโลกเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็เลย มีแนวคิดที่จะผลักดันนะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็เลยได้นำเสนอพื้นที่ดอยเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพแล้วก็มีคุณสมบัติสอดคล้องนะคะตรงกับพื้นที่ที่ควรจะเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนะคะ
อืม ครับ อืม
เรานำเสนอ ขึ้นไป ขอความเห็นชอบจากทางคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ได้รับความเห็นชอบไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็นำเสนอเข้าสู่ UNESCO นะคะแล้วก็เมื่อวานพวกเราก็ได้รับข่าวดีกันนะคะ
ครับ
ก็ได้รับการประกาศรับรองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมครับครับพอรับรองเสร็จปุ๊บแล้วจะยังไงต่อครับคุณทิพวรรณครับ
ค่ะ โดยที่เป้าหมายของเขาเนี่ยจริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของตัวธรรมชาติเท่านั้นหรือว่าทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพนะคะแต่เขาพูดถึงเรื่องของการดำรงอยู่ของมนุษย์
ครับ อืม
ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะว่าทำอย่างไรให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนตรงนั้นเนี่ย
ฮะ
มันเป็นไปอย่างยั่งยืนนะคะมีวิถีชีวิตที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ
ครับ
ในขณะที่ทรัพยากรเราก็อยู่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย
โอ้
มันจึงเป็นที่มาว่า แนวทางการจัดการการบริหารพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปในทางของการสอดคล้องนะคะ เกิดการบูรณาการทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคชุมชนทั้งหมดนะคะ
ครับ
เรามาดูกันว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราจะพัฒนากันไปอย่างไรนะคะ โดยมีแนวทางว่าเราจะใช้ในส่วนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อืม
ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจทางด้านของ
ฮะ
Circular Economy นะคะหลายๆบริบทต่างๆเนี่ยที่มันเข้าไปสู่เป้าการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยจะได้ถูกนำมาบูรณาการนะคะ
ครับ
ทำเป็นแผนการจัดการร่วมกันระหว่าง
อืม
ภาครัฐกับชุมชนค่ะเพื่อที่ให้มันเดินไปพร้อมๆกันนะคะ
อืมเหมือนกับว่าเราต้องการให้ธรรมชาติอยู่ต่อไปโดยที่มนุษย์ก็อยู่ในที่นั้นด้วย ใช่ไหมฮะแล้วก็มีสัตว์ป่ามีทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติให้เขาอยู่ด้วยกันได้ทำนองนั้นไม่มีอะไรไปแทรกแซงตรงนี้นะฮะโอ้คุณทุกวัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ครับครับ
นั่นคือแนวคิดค่ะ
ยากไหมฮะ บ้านเมืองมันเจริญไปทุกทีทุกทีเลย
ถามว่ายาก ถามว่ายากไหมนะคะตรงนี้เราก็ต้องบอกว่า มันอยู่ที่ตัว ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลักนะคะ
เขาต้องรับก่อนนะฮะต้องรับทราบก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ต้องเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่าการที่เราเสนอพื้นที่ตรงนี้ได้เนี่ยนะคะสิ่งแรกก็คือชุมชนเขาเห็นพ้องต้องกันกับเรานะคะเขาอยากที่จะให้มีทิศทางในการพัฒนาที่ถูกต้องนะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ชุมชนที่เชียงดาวเนี่ยเป็นชุมชนที่น่ารักมากนะคะวิถีชีวิตเรียบง่ายนะคะแล้วก็มีภาคีต่างๆทางด้านของการอนุรักษ์แล้วก็มองในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวนะคะ
ครับ อืม
ในเรื่องของการ อนุรักษ์จริงจังนะคะอย่างของเมืองคองที่อยู่ในพื้นที่ไบโอสเฟียร์เนี่ยเขาก็จะมีทิศทางในเรื่องของการ ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวของเขาให้มันเป็นท่องเที่ยวที่ ปราศจากมลพิษนะคะแล้วก็เป็นท่องเที่ยวที่รักษาคุณค่าของวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะคะ
ครับ
อย่างในส่วนของการท่องเที่ยวบนยอดดอยเชียงดาวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาก็มีภาคีเครือข่ายนะคะดูแลนะคะแล้วก็ควบคุมจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะขึ้นไปก็จะมี
อืม
กลุ่มของภาคีต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมมือในการ ทำงานพวกนี้ร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับอย่างนี้แสดงว่ากว่าที่เราจะเสนอได้เนี่ยความพร้อมในปัจจัยชี้วัดต่างๆมันก็ต้องมีพร้อมมันก็ต้องเริ่มต้นจากชาวบ้านด้วยว่าเขาโอเคแล้วแบบนี้เขาไม่อยากเป็นอย่างอื่นแล้วใช่ไหมฮะทำนองนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะตัวนี้เราใช้เวลาประมาณ4
โห โห
ปีกว่าๆนะคะถึงจะจากจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มที่จะเข้าไปทำงานแล้วก็เริ่มที่จะเขียนเอกสารขึ้นมาเข้าไปพูดคุยกับชุมชนนะคะ
อือหือ ฮะ ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ผ่านขั้นตอนต่างๆมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยรูปร่างหน้าตาของดอยเชียงดาวจะเปลี่ยนแปลงไปไหมครับหรือยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมองว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็คือการที่เราจะมุ่งอนุรักษ์เป็น
อนุรักษ์นะฮะ
นะคะ
เป็น keyword เลยตรงนี้
ชุมชนค่ะใช่ชุมชนก็จะร่วมกันมองว่าเราพยายามที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะคะ
ครับ
ให้การท่องเที่ยวให้มันเป็นท่องเที่ยวแบบ นิเวศจริงๆนะคะผู้คนที่เข้าไปตรงนั้นเนี่ยไปแล้วอยากไปอีกไปแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ได้รับบรรยากาศของความเป็น วิเวกสันโดษนะคะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมชุมชนที่น่ารักวิถีที่เรียบง่ายนะคะ
ครับ เออ
เรามุ่งเป้าไปอย่างนั้นนะคะ
ครับโอ้โหมันจะ แหมไม่อยากใช้คำว่ากันยากหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูจากหลายต่อหลายแห่งในประเทศไทยแรกๆมันก็อาจจะดูดีหน่อยแต่ว่าสักพักหนึ่งก็เริ่มมีไอ้นู่นเข้าไปไอ้นี่เข้าไปผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคุณทิพวรรณกลัวไหมว่ามันจะมีอะไรไปแทรกแซงไอ้ธรรมชาติตรงนี้ฮะ
ถามว่าจริงๆแล้วกลัวไหมก็กลัวนะคะสิ่งนี้ <laughs> จริงๆก็เป็นเรื่องหนักใจนะคะเราเองเราก็ต้องมองว่าใช่เพราะว่า
ใช่ไหมฮะอืม
ในภาคของการพัฒนาโดยรอบเนี่ยมันรุกหนักเหลือเกินนะคะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็ต้องผนึกกำลังกับทางชุมชนกับพื้นที่เนี่ยอย่างแน่นหนานะคะ
กับ
ค่ะ
กับต้อง
คือเราต้องเร่งค่ะต้องแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงโอ้โหนี่ไอ้ความแข็งแรงตัวนี้ยากเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ๆเขาเข้าไปอ้าวไอ้นั่นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันก็หาอะไรไปใส่แทนอะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะค่ะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้เขาได้เรียนรู้ว่าการที่เขาไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ย
โอ้ กับ
สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยไม่ใช่ความสะดวกสบายแต่เป็นความอิ่มที่เข้าไปได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
อ่า ครับ คือ
นะคะ
ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟไปนอนป่าไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ
ไม่ถึงค่ะ
<laughs> อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งคุณทิพวรรณพอจะมีตัวอย่างไหมว่าเมื่อ20กว่าปีที่แล้วที่เรา
ค่ะ
ได้แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสงวนชีวมณฑลในประเทศไทยมีที่อื่นอีกไหมครับตรงนี้
ค่ะที่แรกของเราเนี่ยนะคะก็เป็นที่ที่สแกราที่นครราชสีมานะคะ
ครับครับ นครราชสีมาอ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เป็นแหล่ง ที่เราเรียกว่าเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะแล้วก็มีนักเรียนจากทั่วประเทศเลยเข้าไปเข้าค่ายเข้าไปอบรมในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็การเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ
ครับ ครับ
เด็กๆที่เข้าไปที่นั่นก็จะได้มีความสนุกสนานแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ
อืม
พวกนี้ก็จะมีความบอกต่อนะคะเข้าไปแล้วเขาชอบค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ธรรมชาติตรงนั้นก็จะดีจริงๆนะคะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ตัวพื้นที่สงวนชีวมณฑลได้ให้กับสังคมนะคะ
ครับ
ก็คือให้องค์ความรู้ต่างๆนะคะ
อืมครับ
แหล่งที่สองเนี่ยของเราก็คือพื้นที่แม่สาคอกม้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งในเรื่องของ ต้นน้ำนะคะเป็นแหล่งต้นน้ำใหญ่เลยนะคะแล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ต้นน้ำของประเทศไทยเลย
ครับ
นะคะแล้วเราก็จะมีชุมชน ที่นั่นเนี่ยเรามีหมู่บ้านนะคะบ้านปงไคนะคะบ้านปงไคเนี่ยนะคะก็เริ่มจากการพัฒนาเราก็ จับมือกับทางสวน พฤกษชาตินะคะ
ครับ
เข้าไปช่วยชุมชนที่นั่นชุมชนที่นั่นจากเดิมที่เคยเอากล้วยไม้ออกมาขายเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยเขามีนวัตกรรมเขาทำเองทุกอย่างนะคะในเรื่องของการ
อืม อืม
ทำ tissue culture กล้วยไม้นะคะแล้วก็เอามาขายในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เอากลับคืนไปสู่ป่าด้วยนะคะแล้วเขาก็ขยายในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในหมู่บ้านนะคะแล้วเราเองเนี่ยเราก็เป็นหน่วยที่เรื่องของการขยายองค์ความรู้นะคะเราก็ประสานกับทางประเทศต่างๆนะคะให้เข้ามาอบรมกับชุมชนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชุมชนที่นี่มีความแข็งแรง
ครับ ครับ อืม อืม
ในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับทางเจ้าหน้าที่จากภูฏานบ้างเจ้าหน้าที่จากเวียดนามเจ้าหน้าที่จากเกาหลีนะคะเขาก็มาดูงานของที่นี่ชุมชนก็จะมีความมีศักยภาพแล้วก็จะภูมิใจที่เขาได้ทำสิ่งเหล่านี้ได้อะค่ะ
ครับ ครับอันนี้จะหมายถึงวิถีชีวิตเขาด้วยใช่ไหมฮะคุณทิพวรรณฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมฮะ
เขาก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง
ครับ
นะคะเขาจะ มีนักสืบสายน้ำเขาจะมีสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็มีการพัฒนาเรื่องคุณภาพชีวิตด้วยแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ อืมปัญหาใหญ่เราจะป้องกันนายทุนไม่ให้เข้าไปวุ่นวายกับพื้นที่เหล่านี้ได้ยังไงคุณทิพวรรณ
ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคุยกับชาวบ้านเลยค่ะเรื่องนี้ถ้าสมมติว่า
ต้องให้เข้าใจเลยนะฮะชัดเจนนะฮะเออ
ใช่ ใช่ค่ะชาวบ้านเนี่ยถ้าเขามีความรักในพื้นที่ของเขาแล้วเขามีความมั่นคง
ครับ
ในตัว รายได้นะคะในสิ่งที่เขาได้กลับมาจากธรรมชาตินะคะ
ครับ
เขาก็จะมีความหวงแหนกับตรงนั้นนะคะ
อืม แหม
ที่ผ่านมาเราก็จะใช้กลยุทธ์ตรงนี้ค่ะในการนำนะคะ
ครับ ครับแสดงว่าเราต้องมี
ทุกวันนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะมีระบบการบริหารจัดการด้วยตัวเขาเองอย่างเช่นมันอาจจะมีแกนนำของชาวบ้านหรืออะไรทำนองนี้ที่คอยทำหน้าที่ในการ โปรเทคหรือว่าปกป้องพื้นป่าหรือว่าชุมชนแถบนั้นเลยว่างั้นเลยนะฮะพูดง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะศักยภาพของชุมชนเลยค่ะเราต้องเพิ่มตรงนั้นค่ะแล้วเราเองเนี่ยเราก็ช่วยทำในเรื่องของตัว
ๆครับ
branding สินค้านะคะ
ฮะฮะ
ตรงนี้ก็เป็นพยายามเป็นแนวโน้มที่เราอยากจะทำให้มันเข้มแข็งมากขึ้นก็คือ
อืม
เราอยากจะใช้แบรนด์ของตัวชีวมณฑลเนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าให้กับชุมชนนะคะตอนนี้เนี่ยทางบ้านปงไคเองก็มีชาผลิตชาขึ้นมา
ครับ ชาเหรอฮะ
ชา มณฑลค่ะเขาเรียกชาเชียงดาผักเชียงดานะคะ
อ่าอ่าครับ
ซึ่งเป็นชาที่ช่วยลดเบาหวานอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
เราก็มาช่วยกันนะคะว่าเราจะคิดผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อให้ชุมชนเขาได้เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเองได้
ครับ อืมครับก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ดีทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องไปโปรโมทเพื่อให้คนต่างชาติรู้จักแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆเนี่ยคุณทิพวรรณ
คือต้องโปรโมทไหมนะคะการที่มันเป็นชีวมณฑลเนี่ยมันก็เป็นการโปรโมทอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอเขาคีย์หาพื้นที่ปั๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีสถานภาพเป็นพื้นที่ชีวมณฑลนะคะแล้วก็มันก็จะเป็นตัวดึงดูดนะคะนักท่องเที่ยวเข้ามาส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะคะแต่ก็จะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นนักวิจัยด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งคนพวกนี้ถ้าเข้ามาเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามาเนี่ยไม่ได้อย่าไปหวังว่าคุณจะเป็นเหมือนพัทยาบนภูเขาอะไรงั้นไม่ใช่นะฮะคนละอย่างกัน
ใช่ค่ะใช่
ต้องเข้าใจอยู่แล้วครับก็ติดตามกันเอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนไทยเนี่ยนะฮะช่วงนี้เนี่ยคุณทิพวรรณมีคำแนะนำไหมครับ
ค่ะเข้าไปที่ เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติได้เลยนะคะเราจะมีหน้าของตัวพื้นที่สงวนชีวมณฑลอยู่นะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะคีย์หาชื่อทาง Facebook ของพื้นที่สงวนชีวมณฑลทั้ง4แห่งได้เลยนะคะคือพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชนะคะพื้นที่สงวนชีวมณฑลแม่สาคอกม้านะคะพื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสักห้วยทากนะคะแล้วก็พื้นที่สงวนชีวมณฑล
ครับ
ระนองนะคะตอนนี้เรายังมีอยู่4 Facebook ด้วยกันนะคะส่วนของดอยเชียงดาวเนี่ยหลังจากประกาศแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ครับ อ๋ออีกสักพักหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณทิพวรรณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณทิพวรรณเศรษฐพันธ์นะครับผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศกองการต่างประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับในช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของ Virtual Tour เที่ยว OTOP นวัดวิถี9เส้นทางมรดกวัฒนธรรมวิถีไทยนะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวรงค์แสงเมืองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับส่วนคำถามวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญชื่อว่ากู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าแคมเปญนี้นะครับก็จะมีสินเชื่อบ้านหรือสินเชื่อรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซึ่งลูกค้าที่จะรีไฟแนนซ์ตามโครงการนี้ตามแคมเปญนี้เนี่ยนะครับ จะได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติม นะครับจะได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมคำถามคือสินเชื่อที่ว่านี้เนี่ย จะ มีวงเงินสินเชื่อไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ